สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับ วันนี้ผมก็จะพาลูกค้านะผมมาดูที่ในเขตของ อำเภอนาดีนะครับผมเขตของตำบลแก่งดินสอนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับผมครับเชิญรับชมครับ รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับ นี่เลยนะครับผมก็วันนี้ก็พาลูกค้านะครับผมมาดู ที่ดินติดถนนลาดยางนะครับผมเป็นถนนดำนะครับแล้วก็เป็นสวนยางด้วยนะครับผมครับที่ดินแปลงนี้นะผมเนื้อที่10ไร่2งานกับอีก27ตารางวานะครับผม ก็เป็นที่อยู่ในเขตของตำบลแก่งดินสอนะครับผมอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวผม พาลูกค้า ดู ขอบเขตกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางเลยนะครับผมอันนี้เป็นถนนลาดยางถนนดำนะครับตรงนี้นะครับผมก็ถ้าวิ่งมาจาก เส้นหลักนะครับผมเส้น304นะครับตรงแถวทุ่งโพนะครับ ก็ ที่ดินก็จะเข้ามานะครับผมก็ประมาณสัก10กว่ากิโลนิดๆนะครับผม เป็นที่อยู่ในเขตของชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ นะครับนี่เลยนะครับผม ก็เขตนี้ก็ เป็นที่ ในชุมชนเลยนะครับผม เป็นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับผม ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ผมถ่ายให้ลูกค้า ดูบริเวณ พื้นที่รอบๆนะครับผม นะครับที่ตรงนี้ก็น่าจะอยู่ในเขต บ้านวังลีนะครับ บ้านวังลีตำบลแก่งดินสอนะครับผมอำเภอ นาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็เป็นที่ดินติดถนนลาดยางเลยนะครับเป็นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับผมก็ตรงนี้เป็นชุมชนในหมู่บ้านนะครับน้ำไฟฟ้ามีพร้อมด้วยนะครับผม ที่ติดถนนลาดยางถนนดำเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ให้ลูกค้าดูบริเวณพื้นที่รอบๆนะครับผม ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมหน้ากว้างสวยเลยนะครับผมก็อยู่ หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้อยู่ประมาณ 90 ถึง 100 เมตรเลยนะครับผมแต่ก็ ในระบบที่ดึงดูก็อาจจะคลาดเคลื่อนไม่กี่เมตรนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ดินที่จะขายเป็นสวนยางนะครับผม ซึ่งก็กรีดตอนนี้กรีดยาง แล้วด้วยนะครับ มีน้ำยางเต็มเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้มาเก็บนะครับก็เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูหมุดแรกเลยนะครับ นี่นะครับที่จะมีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนเลยนะครับผม นี่นะครับเสาหมุดเสา หลัก เสาแรกเลยนะครับฝั่งถ้าหันหน้าเข้าที่ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้เขาน่าจะ ฝังไว้อยู่นะครับผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ก็มีเสา หลักปักไว้อยู่นะครับผม ตามแนวก็จะมีเนี่ยครับก็จะมีเสา โฉนด เสาหลักหมุดปักไว้ ตามแนวเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็น้ำยางนะครับผมน้ำยางพารานะ ก็เต็มเลยนะครับผมก็เจ้าของก็น่าจะยังไม่ทันได้มาเก็บนะครับ ก็กรีดทิ้งไว้นะครับ ก็เรื่องยางพาราผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผม น่าจะเพิ่งกรีดไป รอยกรีดใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะครับผมบาง ที่อันนี้ก็เต็มเลยนะครับผมนี่นะครับผมน้ำยางดีมากๆเลยนะครับ ต้นก็ไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้วนะครับผม ก็เรื่องต้นยางพารานี่จะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้าไว้ด้วยนะครับ แต่ก็คือ ขายที่ดินนะครับผม ก็จริงก็ไม่ได้ถามเขามาด้วยแหละครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านในนะครับผม ตรงนี้บริเวณก็จะต่ำที่ก็จะต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าฝั่งทางโน้นนะครับฝั่งทางโน้นก็ จะไม่ถึงเมตรนะครับผมฝั่งทางนี้ ก็อยู่ราวๆสัก1 เมตรนะครับ นี่นะครับผม ที่ดินอยู่ในเขตชุมชนเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเขาจะเขียนไว้ป้ายบ้านไว้เลยว่าเป็นบ้านวังลีนะครับ ที่ดินเขตเราก็น่าจะอยู่ในเขตของบ้านวังลีนะครับผม ตัวนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่นะครับ นี่นะครับผม ที่เราก็จะติดร้านขายของชำนะครับผม ตรงนี้จะเป็นร้านขายของชำนะครับ แล้วก็เลยไปนิดนึงก็จะเป็นรพ.สต.นะครับผม หรือว่าสถานีอนามัยเดิมนะครับก็เปลี่ยนเป็นรพ.สต.นะครับ นี่นะครับผม ก็ ถือว่า แปลงนี้สวยเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปหน้าโฉนดให้ดูนะครับ มีลูกค้าบางท่านก็อยากให้ ดูรูปแปลนหน้าโฉนดนะครับผมที่ดินก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่บริเวณด้านข้างฝั่งขวามือนะครับ จะติดร้านขายของชำเลยนะครับผม หมุดเราก็จะ ตรงนี้เลยนะครับผมจะมีหลักเขตอยู่นะครับนี่นะครับ นี่คือหลักเขตนะครับผม ก็ตรงนี้คือจุดบริเวณที่ผมเดินมานะครับผม ที่ดินหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ 90 ถึง 100 เมตรนะครับ นี่นะครับผม เขตเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับผมแถว ต้นยางเลยนะครับฝั่ง เขตนี้ก็จะเป็นเขตถนนอยู่นะครับนี่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินดูด้านในที่กันนะครับครับ ก็มาดูพื้นที่กันเลยนะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้ผมก็ยืนอยู่ในบริเวณ สวนยางแล้วนะครับผมบริเวณพื้นที่ที่จะขายนะครับ ที่ดินเนื้อที่ 10 ไร่นะครับผม นะครับที่ดินเนื้อที่10 ไร่ 2 งานนะครับผมกับอีก27 ตารางวานะครับผม ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับผมที่อยู่ด้านในที่นะครับ ก็จะมี กรีดยางไว้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ให้ดูนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกด้วยนะครับผม ก็น้ำยางก็น่าจะมีน้ำปะปนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม พื้นที่ด้านในนะครับ ก็จะเป็น สวนยางพาราทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นต้นยาง ในเขตพื้นที่ อากาศเลยดีมากเลยนะครับผม อากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับก็ที่ผมมองดู ก็เจ้าของที่เขาก็ ปักหลักเขตหลักหมุดไว้ชัดเจนเลยนะครับผม นี่ครับเหมือนเพิ่งรังวัดใหม่ๆเลยนะครับ เสาปูนก็เพิ่งใหม่ๆเลยนะครับ นี่ครับที่เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะครับ เขาปักหลักเขตหลักหมุด ไม่น่าจะ หมุดไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะครับผมก็น่าจะปักแค่หลักเขตแนวเขตเฉยๆนะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีเสาปูนนะครับผม พ่นสีแดงไว้เลยนะครับ ตามแนวเลยนะครับผม นี่นะครับ เขาจะทำแนวเขต ที่ ทำแนวไว้เลยนะครับ ก็ นู่นเลยนะครับผมสุดแนว ป่า พาราทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ข้างเคียงนะครับผม ที่ดินก็จะอยู่ต่ำกว่าถนนนะครับ ฝั่งทาง ถ้าลูกค้าหันหน้าเข้าที่ซ้ายมือนะครับก็เกือบเกือบเมตรนะครับผมแต่ฝั่งขวามือไม่ถึงนะครับ เพราะฝั่งทางนี้เหมือนจะต่ำลงมานะครับก็พื้นที่ก็จะระดับเดียวกับ เกือบระดับเดียวกับถนนเลยนะครับห่างก็ประมาณสัก 10-20 เซนเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ ก็ให้ลูกค้าดู บรรยากาศคร่าวๆนะครับผมถ้าลูกค้า ท่านไหนสนใจนะครับก็ค่อยลงมาดูพื้นที่กันอีกทีนะครับผม ก็ถนนที่ไปตรงนี้นะครับผมก็ลืมแจ้งไปนะครับก็ ไป ที่ เขตแก่งดินสอนะครับผมเขตของ บ้านแก่งดินสอนะครับผมก็จะไปเส้นนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมถ้ามาฝั่งทางนี้ก็ จะไปถนนหลักนะครับผมเส้น304นะครับ ไปทะลุที่ ทุ่งโพนะครับผม ตรงนี้นะครับที่มอเตอร์ไซค์ขับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งานกับอีก 27 ตารางวานะครับ ก็เจ้าของที่เขาก็ตั้งราคาขายไว้ อยู่ที่ ไร่ละ 600,000 บาทนะครับผม ซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับผม ครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ 066 นะครับ 1565963 นะครับผม แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 ครับ 9469789 นะครับผม พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรียังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับผม พิมพ์คำว่าที่ดินเว้นวรรคปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ